สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแอนช่อง Simple Life in USA วันนี้แอนพาเพื่อนๆมาดูการเลือกตั้งของสหรัฐค่ะ ที่แอนถ่ายอยู่ตรงนี้คือ ที่ พิคริงตันที่แอนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เวลา 7:10ค่ะ คนเยอะมากเลย คนมาเข้าแถวเต็มเลยค่ะ แล้วคนก็ได้เข้าไปลงทะเบียนแล้วก็ออกมาเยอะเช่นกันค่ะ รู้สึกว่าแถวจะยาวแต่ว่าการไปลงเนี่ยก็เร็วขึ้น การเปิดลงทะเบียนก็ตั้งแต่ 6:30แล้วนะคะ แล้วก็จะปิดลงทะเบียน 1:30 ปิดมาลงเลือกตั้ง โอ้ my god ตอนนี้อากาศที่พิคริงตันนะคะ อยู่ที่ 0 องศาค่ะ สังเกต ทุกคนนะคะจะใส่โค้ทใส่เสื้อแขนยาวกัน สำหรับแอนยังไม่ได้เลือกตั้งนะคะ เนื่องจากว่าแอนเพิ่งจะ ลง ในเรื่องของการเป็น citizen แต่รอสอบอยู่ ส่วนสามีแอนอยู่ตรงนู้นค่ะ ยืนอยู่ตรงนู้นค่ะ วันนี้แอนก็มาเป็นกำลังใจให้ โอ้ ตรงนี้รถไปหมดเลย ตอนที่แอนมารถจอดเต็มหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ มีบางคนเนาะที่ทยอย เข้าไปกาแล้วก็ออกมาค่ะ คนที่กาเสร็จแล้วก็เดินออกมาแบบนี้ค่ะ คนที่มาใหม่ก็ไปเข้าแถว คนที่นี่สำหรับการเลือกตั้งเขาให้ความสำคัญมากเลยนะคะ สำหรับบริเวณข้างนอกก็มีรถ ฟู้ดทรัคนะคะ อยู่ตรงนั้นนะไม่รู้ขายอะไร น่าจะเป็นการขายกาแฟ ขายเครื่องดื่ม กาแฟร้อน กาแฟเย็น พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ ตอนนี้ที่อเมริกา 7:13 น.ค่ะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้จึงแอนชอบลุงทรัมป์นะคะ พระอาทิตย์สวยจังเลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวน ข้าวโพด ตรงนี้จะเป็นบริเวณของโรงเรียน ดึงดึง แอนก็รู้สึกร้อนแล้ว ใส่เสื้อมาเต็มพิกัดเลย เพราะว่ามันอยู่ที่1องศาก่อนแอนจะออกมาเนาะ แล้วพอออกมา0องศา แต่ว่าที่นี่ คือถ้าหิมะไม่ตกจะไม่หนาวมากนะคะ แต่ถ้าหิมะตกจะหนาวมากๆเลย วันนี้น่าจะเป็น บรรยากาศที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าถึงอากาศจะ0 องศาแต่ก็ยังมีพระอาทิตย์ขึ้นสวยงาม เชียร์ลุงทรัมป์ค่ะ ลุงทรัมป์ ลุงทรัมป์ปีนี้ได้แน่นอน เพราะที่อเมริกาลุงทรัมป์เขาให้สำคัญกับคนอเมริกันมาก ถ้าหากว่าคนเข้า เมืองผิดกฎหมายเงี้ยค่ะ ตอนนี้ทรัมป์เขาก็มีกฎระเบียบเกี่ยวกับพวกนี้มากขึ้น แล้วก็ยากที่จะเข้ามา คนขอวีซ่าใหม่หรือว่า ขอวีซ่าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ประมาณว่า จะเข้มมากขึ้นไม่เหมือนที่ผ่านมา แต่โดยปกติแล้วก็เข้มอยู่แล้ว แต่พอทรัมป์เข้ามาก็จะเข้มมากขึ้น แถวไปถึงนู่นเลยค่ะ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คนที่เข้าไปกาแล้วก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ทรัมป์ เชียร์ทรัมป์ค่ะ ทำได้แน่นอน <laughs>
Watch out, person.
Watch out. We go, we go. We go home, we go home. นั่นไง food truck. I not go there. We vote already. Oh, have พัก here too.
That's for the workers. Many people in their work, man.
They have want to work morning นะ
I bet they have 30 people working in there.
อ๋อ Ready ไง
They have many stations
They ready ไง They
for people to vote. Get my sticker.
Wait.
Put on my hard hat today, né?
ฮะ
Put on my hard hat today.
Maybe.